بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم الحمد لله พี่น้องที่มีเกียรติ ที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็น อีกหนึ่งวันศุกร์ ที่อยากจะชวนผมเองและก็พี่น้องทุกท่าน ให้มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เราต้องทบทวน สิ่งที่เราควรที่จะทำ ตลอดชีวิตของเรา นั่นก็คือการทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นก็คือ การกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เราได้มีชีวิต เพื่อการประกอบคุณงามความดี เพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้อยากจะนำเสนอ คุตบะห์3ประเด็นหลักๆเพื่อเป็นแนวทางให้เราทุกๆท่าน อยู่ในกรอบแห่งความยำเกรงนั่นก็คือได้ทำ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตต้องปฏิบัติตนตลอดชีวิตเพราะนี่คือเป้าหมายชีวิตของเรา เพราะเราย้ำเตือนบอกกับตัวเราเองตลอดว่าเราไม่ได้ถูกใช้หรือถูกส่งลงมาบนโลกนี้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เพื่อการ ทำตามอำเภอใจของเราหรือทำตามกิจวัตรประจำวันปกติตื่นขึ้นมา อาบน้ำแปรงฟันมาโรงเรียนไปทำงานกลับจากทำงานกินข้าวตามช่วงเวลาต่างๆกินขนมเล่น หรือทำธุระต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียง แบบนี้ที่อัลลอฮ์ได้สร้างเรามาแต่การที่อัลลอฮ์ได้สร้างเรามานั้นเพื่อการเคารพภักดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย กูลูจงกินหรือจงดื่มจงรับประทานมินไตยิบาต ด้วยสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีฮาลาลไตยิบสิ่งที่ดีเราควรที่จะบริโภคกัน กับสิ่งที่มารอซักนากุม กับสิ่งที่อัลลอฮฺประทาน ริสกีปัจจัยยังชีพให้กับเรา เราก็ต้อง กินและก็ดื่มรับประทานในสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่ เป็นหัวใจสำคัญที่อัลลอฮฺได้ใช้เรา วันนี้เราก็รับประทาน เป็นโอกาสดีถ้าหากเรานั้นอยู่ในสังคมมุสลิม ร้านอาหารผู้ประกอบอาหาร จะมีกระบวนการทำ ในรูปแบบที่ฮาลาลที่ดี และสิ่งที่เราก็พยายามให้ความสำคัญนอกเหนือจากการทำตรงนี้นี่ ขนมหรืออาหารเราก็ตระหนักในเรื่องของ ตราฮาลาลกรรมวิธีหรือร้านอาหารมุสลิมนั่นเอง ก็เป็นโอกาสดีเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะพ่วงไปกับการที่เราได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกดุอาถ้าหากเรานั้น รับประทานดื่ม หรือว่ากิน หรือว่าทานสิ่งที่ไม่ฮาลาลลงไป มันจะทำให้ดุอาของเราไม่ถูกตอบรับด้วย ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะชวนผมเองและก็พี่น้องทุกท่าน ทุกการรับประทานของเราทุกการดื่มของเรา ขอให้เราได้ดื่มรับประทาน ในสิ่งที่ดี และก็ฮาลาลด้วย ดีต่อสุขภาพ อะไรที่เป็นโทษกับตัวเราเองร่างกายของเรา เราก็จะไม่รับประทาน แล้วสิ่งนั้นดีแล้วต้องฮาลาลด้วยบางครั้งขนมเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ขนมปังขนมที่ดีนี่แหละอาหารที่ดีนี่แหละ แต่เป็นสิ่งที่ ไม่ฮาลาลเราก็จะไม่รับประทานนะครับนี่คือประการแรกที่อยากจะนำเสนอในวันนี้ ประการที่สอง ที่อยากจะนำเสนอ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งหะดีษนี้บ่งชี้ถึงมุอญิซะห์ความมหัศจรรย์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ให้ท่านนบีได้เห็นถึง สภาพของการถูกทรมานในหลุมฝังศพ สองหลุมฝังศพด้วยกัน ที่อัลลอฮ์ให้เห็นเพื่อมา กล่าวมาบอกมาสอนมาสั่งเสียให้กับเราประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าได้อยู่ในสภาพ ของตัวเราเองในสภาพเหมือนกับสองหลุมฝังศพ อันนี้ ซึ่งสองหลุมฝังศพอันนี้นั้นเป็นสองหลุมฝังศพที่กำลังถูกทรมาน อย่างแสนสาหัส กุโบร์ที่หนึ่ง คนนั้นเนี่ย ดูเป็นเรื่องเล็ก แต่เขาเนี่ยถูกทรมานเพราะการปัสสาวะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ต้องปัสสาวะให้สุด อย่ารีบ เราก็ต้องรีบต้องยืนต้องทำให้มันสุดแล้วค่อยล้างให้สะอาด เพราะกุโบร์แรกเนี่ย ที่ท่านนบีได้เห็นที่อัลลอฮ์ให้เห็นเป็นมุอญิซาตเนี่ย อัลลอฮ์ก็ได้บอกถึงการทรมาน ว่ากุโบร์นี้เนี่ย เขาปัสสาวะในห้องน้ำ เขาปัสสาวะแล้วไม่สุดไม่ทำความสะอาดให้สะอาด อยู่ในสภาพที่ พอไม่สุดปั๊บเนี่ยทำให้ผ้าของเรากางเกงของเราเนี่ยเปื้อนปัสสาวะไปด้วย เขาก็ถูกทรมานอยู่ในสภาพนั้น ฉะนั้นเราเองต้องมาย้อนว่ากี่ครั้ง ที่เราเข้าห้องน้ำแล้วเรารีบ แล้วก็ไม่ทำความสะอาด แล้วก็จะสอนในบริบทของมารยาทของการเข้าห้องน้ำ ทั้งปัสสาวะที่เป็นตัวอย่างหรืออุจจาระหรือการใช้ห้องน้ำเนี่ยต้องอยู่ในการ รักษาไว้ซึ่งการ ทำความสะอาดให้ดีด้วย นะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้ถ้าหากเราไม่อยากจะถูกทรมานเหมือนตัวอย่างที่ท่านนบีได้เห็น ว่าคนคนหนึ่งถูกทรมานเพราะ การ ไม่เอาใจใส่ กับการปัสสาวะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง รีบ บางทีปัสสาวะยังไม่สุดเราก็ล้างแล้วผลสุดท้ายปัสสาวะที่เหลืออยู่ก็มาเปื้อน เสื้อผ้าของเรา ฉะนั้นต้องใช้เวลานิดหนึ่งพอเราปัสสาวะเสร็จแล้วเนี่ย ดูรีบแล้วก็ยืนหรือดูให้มันเสด็จจากการหมดจากการปัสสาวะแล้วเราล้างทำความสะอาด ถือว่าเสร็จภารกิจที่เราจะไม่ถูกทรมานในหลุมฝังศพ เรื่องที่สอง ท่านนบีได้เห็น อัลลอฮ์ให้เห็นถึง บุคคล มายัตหรือกูโบรที่สองที่เขานั้น ชอบที่จะทะเลาะ ยุแย่ อยากเห็นหรืออยากจะเป็นอยู่แบบคนชอบทะเลาะคนอื่น ในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ เขา ท่านนบีให้เห็นสภาพเขาถูกทรมานอย่างแสนสาหัสในกูโบร์ ฉะนั้นคำพูดเราการกระทำของเรา ที่จะไม่ก่อเกิดการทะเลาะกันเป็นสิ่งที่จะรอดพ้นจากการทรมานในหลุมฝังศพ และการถูกทรมานในหลุมฝังศพเนี่ย มันไม่ใช่ถูกทรมานธรรมดา มันคือการถูกทรมานการลงโทษอย่างแสนสาหัส สองอย่างนี้ ดูเป็นเรื่องง่าย แล้วเห็นบ่อยเป็นเรื่องที่ท่านนบีอัลลอฮ์ให้เห็นเพื่อมาบอกเราเพื่อให้เราป้องกัน เพราะจะเห็นมากอันนี้คือตัวอย่างที่ให้เห็นว่าส่วนมาก ของกูโบรมีสองประเภทนี้ บางทีเนี่ยเราเนี่ยอยู่ในสองประเภทเลยปัสสาวะก็รีบ แล้วก็ไม่สุดทำความสะอาดไม่ดีผลสุดท้ายปัสสาวะก็เปื้อน กางเกงเรา กระโปรงเราผ้าถุงเราต่างๆอย่างที่สองเราชอบที่จะมีการทะเลาะกัน ยุแย่กันทะเลาะต่างๆในชีวิตประจำวันของเราทั้งคำพูดและการกระทำของเรา วันนี้ อยากจะให้สามเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ เราอยู่ในกรอบของความยำเกรง ยังมีโอกาส กี่ครั้งแล้วที่เราทะเลาะกับคนอื่นกี่ครั้งแล้วที่เรายุยงด้วยคำพูดที่โกหกหรือใส่ เรื่องใส่ความ ทำให้รู้สึกไม่พอใจทั้งตัวเราเองไม่พอใจและคนอื่นไม่พอใจแล้วเกิดเรื่องของการทะเลาะกัน ทำร้ายกันไม่พอใจซึ่งกันและกัน เกิดขึ้นมากมาย ในปัจจุบัน ที่แล้วมาก็ต้องตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ต้องขอมาอัฟและก็อย่าให้มันเกิดขึ้นต้องหักห้ามตัวเราเองจากคำพูดและการกระทำที่จะก่อเกิดการทะเลาะวิวาทกัน สองเรื่องของการเข้าห้องน้ำ ต้องระมัดระวังอ่านดุอาก่อนก้าวเท้าซ้าย บางทีชัยฏอนมันทำให้เรารีบ เพื่อให้เราถูกทรมานในหลุมฝังศพทำไมเราต้องขอดุอาให้อัลลอฮ์คุ้มครองจากชัยฏอนเพศผู้และก็เพศเมียที่รอแบบ ยุเรารีบๆหน่อยรีบๆหน่อย รีบๆทำรีบๆล้างแต่มันยังไม่สะอาด นี่คือสิ่งที่ ชัยฏอนส่งเสริมเราให้เราถูกทรมานในหลุมฝังศพนี่คือสิ่งที่ชัยฏอนภูมิใจ ฉะนั้นเราอย่า หลงกลของชัยฏอนด้วยการปฏิบัติตัวสองอย่างนี้ง่ายๆแต่มันคือโทษหนักในกูโบส ยังไม่ถึง โลกหลังจากกูโบสไป ในการถูกลงโทษต่างๆแต่นี่คือประการแรกที่เราอยู่เลยเสียชีวิตแล้วต้องไปอยู่ในกูโบสต้องถูกสองอย่างนี้แล้ว ด้วยกี่ครั้งหลายต่อหลายครั้งที่เราพยายามสรรหาหรือไม่ระมัดระวัง การทะเลาะวิวาทกันทั้งตัวเราเองทั้งยุแย่คนอื่นต่างๆแม้กระทั่งการ ปัสสาวะไม่รู้กี่ครั้ง แล้วเราคิดว่าไม่เป็นไร ในความไม่เป็นไรอันนี้แหละ ท่านนบีได้บอกให้เราท่านนบีได้เห็นภาพและก็ได้บอกให้เราระมัดระวัง อย่าทำอีกเลยตอบัตตัวกับอัลลอฮ์ขอมาอัฟกับเพื่อนมนุษย์ที่เราเคยทะเลาะวิวาทกับเขาด้วยหัวใจว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกเราจะไม่อยากจะถูกทรมานอันแสนสาหัสและไม่มีโอกาสแก้ตัว เมื่ออยู่ในกุโบร์แล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวฉะนั้นตอนนี้เรายังมีโอกาสที่จะแก้ตัวปรับปรุงตัวเองขอให้เราได้ปรับปรุงทั้งผมเองและก็พี่น้องทุกท่าน แล้วอย่าลืมนะครับ ระมัดระวังในเรื่องของการกิน การดื่มของเราไม่ใช่ กินทุกอย่าง พอหิวหรืออยากจะกินเราจะกินตามอำเภอใจเราไม่ได้เราเป็นผู้ศรัทธาต้องกินและก็ดื่มในสิ่งที่ดีงามอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม